ทุกคนฉันก็ว่า เอ๊ะทำไมมะเขือเทศมันไม่โตสักทีวะ แต่ก็คือว่านี่คือมะเขือเทศที่ปลูกทำไมมันไม่โตสักที ทุกคนดู ก็คือมันเป็นพันธุ์เล็ก มันไม่โต มันโตแค่นี้ ประมาณสามสิบสี่สิบเซน อันนี้มันพันธุ์เล็ก แล้วก็ดูดอกมันออกแล้วอะอันนี้ก็คือดอกมันออกแล้ว มันจะเป็น tomato แล้ว This one ก็คือมันมันมัน go like this โอเค That's a go up like all longer than this ตลกก็คือแค่นี้ทุกคน ดูไอตัวนี้ก็เหมือนกันเด้อ This one too same same เลย เหมือนเหมือนเลย ก็คือผักสลัดที่ปลูกไว้อะค่ะทุกคนแบบ มันปลูกไว้นานแล้วแหละก็คือ เออก็อีเจ๊เก็บไปกินเยอะแล้ว ก็อันนี้ก็ปลูกไว้ฉันกินไม่ได้เพราะฉันแพ้ อันนี้ทุกคนแบบเห็นไหมแพ้คุยจะแบบสีเขียวนี่ฉันกินไม่ได้โอเคก็ประมาณนี้ให้ดูแครอทแครอทหัวมันออกแล้วเห็นไหม แต่ว่าก็คือเออฉันเอาเปลือกไข่มาโรยไว้เพราะว่าอะไร กัน snail ไอ protect the snail กัน main protect protect the snail from this ทุกคนเห็นไหม อันนี้มันคือแครอทโอ้ยใครเอานี่มาใส่แครอทหัวแครอทมันกำลังขึ้นมาแล้ว อันนี้มันเป็นแครอทน้อยอะทุกคนเห็นหัวแครอทไหม อันนี้ขึ้นมาแล้วอะฉันใส่ปุ๋ยให้มัน ไปกินไอ้ snail มันกินไปแล้ว snail มัน eat อันนี้ไปแล้วก็จะให้ดู นี่ก็คือต้นที่ขยายเอาไว้ ต้นสะระแหน่ อันนี้สะระแหน่มันโดนฝนทุกคนโอเคโอ้มันไปเล่นกับ snail ดู เดี๋ยวจะให้ถ่ายดู มันไปเล่นกับหอยทาก มันหาหอยทากเล่นแล้วมันก็เล่นกับหอยทาก มันว่าหอยทากบุกสวนมันตลก มันไปหาหอยทากในกระถางเนี่ย ทุกคนเห็นไหมดูมันหาหอยทาก she she looking for the snail ตลก พอแล้วโล เนี่ย ทุกคนมันโตแค่นี้ ก็คือมัน go up already what ห้าสิบเซนติเมตรหรือเปล่า ก็คือสามสิบ สามสิบ cm only แล้วก็เราก็ว่าทำไมมันไม่มีดอกมีอะไรเลยว่ามันโตแค่นี้ทุกคนโอ้ยมัน go มัน go up already ทุกคนเห็นไหมก็คือนี่แหละ มันจะออกดอกแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน this one too same มันก็จะมี flower แล้วเห็นไหม โอ้ยฝนตกแล้วว่ะอันนี้ออกดอกแล้วทุกคนแต่ฉันเพิ่งใส่ปุ๋ยให้มัน มะเขือเทศมันก็โตแค่นี้ ดูนางโลมันสั้นมาก มันโตแค่นี้ทุกคนแบบปลูกไว้อะมันก็จะให้มันขึ้นมาแบบ เออเยอะๆขึ้นมามันมันโตแค่นี้ตลก หอยทากเยอะมากไม่รู้มันมาจากไหนเต็มอีโลก็หาหอยทากเยอะ ไม่เคยขึ้นตายหาหมดเจอหอยทากแดกไปแล้ว อันนี้ก็คือเดี๋ยว หอมก็เอาไว้ใส่กงใส่แกง ประมาณนี้แบบไม่มีนี่ย้ายมาจากต้นนี้ทุกคนกด เอ่อมะเขือเทศข้าวโพดดีก็พัดต้นเล็กเหมือนกันใช่ป่ะ เออ the small one เพราะว่าเยเจเริ่มอาละวาด แค่นี้ก่อนนะคะ